สีทิศทั่วไทย
ครับตอนนี้ก็ถึง ช่วงถวายนะครับ นี่ครับ ครอบครัวคนกุ้งนะฮะ
เอียงซ้ายครับหันเอียงซ้ายครับเอียงซ้ายมือครับ
อ่า แล้วก็นี่ครับสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ สาธุด้วยกันนะครับทุกท่านครับ
หนูจะพี่ดวงก็มายืนแถวนี้ลูก มามายืนแถวนี้นะยืนข้างๆคุณลุงนะลูกเข้ามาครับ
นี่ครับกำลังมอบทุนให้น้องๆนะครับ
ท่านต่อไปครับ เดี๋ยวเลยครับมา เลยข้างหน้าเลยครับอ่ารับถุงนะ
โอ้ยตัวเล็กตัวเล็กมาแล้วครับตัวเล็ก
อ่าคนเก่ง
นี่รับทุนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีในวงการกุ้งนะฮะ
อ่ามองกล้องด้วยครับ
มาช่วยกันนะครับขอบคุณจริงๆครับ
อ่าเชิญครับ อ้าวเดี๋ยวน้องๆถ่ายรูปตรงกลางมาคนโตมาฝั่งนี้คนที่จะมอบครับขอเรียนเชิญนายกสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยยืนหัวโต๊ะอ่าหัวโต๊ะตรงนี้นะครับคุณพิโยแพงไทยสงฆ์ นะครับ คนที่สองผมไม่ต้องผมยืนตรงนี้ละเอาคนใหม่คนที่สองอุปนายกสมาคมครับคุณสมานคุณโคตรที่บนเวทีคุณสมานครับ พี่หมานอยู่ไหนเอาเชิญก่อนมามอบทุนก่อนครับมอบครับ สวัสดีครับมาทีนี้หันหน้าไปทางนู้นครับหันหน้ามาหันหน้าลูก หันหน้านะ เอาฝั่งนู้นเสร็จยังหันหน้าด้วยครับพาน้องหันหน้าด้วยครับพาน้องหันหน้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพาน้องหันหน้าด้วยครับหันหน้าด้วยครับ อ่าหันหน้าก่อนถ่ายรูปก่อนนะครับ
นี่แหละครับ พี่น้อง ผู้ใจดีทั้งหลายนะครับมามอบทุนให้กับน้องๆครับ
อ้าว
นี่
โอเคนะครับเอาเชิญ
เฮ้ยยัง
เดี๋ยว ให้ให้
มอบก่อนพี่ผมไม่ถ่ายวิดีโอเลยขออีกที วันมอวันมอ
ยังยังยังมีไม่ได้เดี๋ยวทีใหม่อีกครับเอาทีใหม่ครับยังมีเยอะเลยครับ นั้นผ่านแล้วผ่านเลยไปไป เชิญเชิญครับมันยังมีเยอะครับผมขออนุญาตเดินผ่านไปก่อนมีเยอะมาก เอาแล้วก็ อีกเก้า
อ้าวครับมอบทุนแล้วก็ถ่ายรูปกันนะฮะแล้วข้างล่างนี่ครับกำลังสนุกสนานเลย แจกของให้น้องๆด้วยเห็นไหมครับ โอ้มีนมมีโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนมเมจิครับนมเมจิ
เอาทางนู้นนะครับ
<laughs> สนุกสนานมีปุ๋ยด้วย
เลยนะครับถึงนะครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับเด็กๆครับ
คนละของนะครับนะ ได้ อีกสิบคนครับ มาครับอ้าวยังไปครับเลย เอามาเฮ้ อีกสิบคน อีกสิบคนครับมือไปข้างหน้านะครับ
อ่าเป็นไงนี่ครับมีขนมมีอะไรเยอะเลย
อ่าพอดี มาแล้วครับรับมอบเลยแล้วก็หันหน้านะครับ หันหน้าครับ
โอ้มีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นด้วยนะครับ อาจารย์สนุกไหมครับอาจารย์
ครับ
เหมือนเหมือนกลับไปเป็นเด็กใช่ไหม
มีความสุขดีครับ
<laughs> นี่แหละครับ
สมาคมทุกท่านเหลือแต่นายกคนเดียวนะครับเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เริ่มมีตัวแทนที่ขึ้นมามอบนะครับมาจาก สมาคม
นี่ครับอันนี้ทีมกรรมการสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับนี่ครับ
ส่งตัวแทนขึ้นมานะครับ
จากคนทำข่าวตอนนี้มาเป็นคนในข่าวให้ผมบ้างแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs>
โอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณจริงๆนี่ครับ
สุภา สุภาพดีครับ
อ่าดูบรรยากาศน้องๆครับตอนนี้ครับ
คุณสุรินทร์เชิญครับครบเลย
เดี๋ยวพาไปดู
ครบยัง
พาไปดูน้องๆนะครับตอนนี้
เดี๋ยวนะครับ
ได้นม
ให้ท่านครบสิบก่อนสิบ
นะฮะได้ทุนการศึกษา
ครบสิบยัง ยังไม่มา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 เชิญครับ
มีอะไรบ้างดูสิ อ๋อมีขนมด้วยครับมีขนมด้วยมีของเล่นด้วยครับ
หนึ่งสองสาม เอาเชิญครับแปด้
โอ ยดีจังเลย
แปด
ดีจังเลยดีจังเลย
แล้วอีกสองท่านเลยครับ
โอ้นี่ได้หมูได้นมคนละกล่องเลยเยี่ยมมาก
เชิญครับ หนึ่งสอง
ผู้ปกครองเป็นยังไงครับเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับสิ่งนี้มา
นี่เห็นไหม โอ้ได้ทุกคนครับได้ทุกคนเลย
สองสองพร้อมยังสองพร้อม่ยัง
นี
พร้อมนะ
เห็นไหมแต่ละคนโอ้ยได้ซองขาวคนละซองด้วย
สองพร้อมนะครับพร้อมนะ เอาเชิญน้องๆสิบ คนครับผม
น้องได้อะไรบ้างครับ อ้าวหาอะไรได้ได้ไหนครับ ได้ตุ๊กตาด้วย ได้นม อ่าได้ปุ๋ยอ่าปุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ปุ๋ยน้ำดำสักหน่อยครับอันนี้เป็นปุ๋ยเอนไซม์น้ำดำนะฮะจากระยองนะฮะ นี่โอ้อันนี้
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
ขนมครับขนม แล้วก็ทุนทุนได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ เอาลองแกะเลยลองแกะเลยเราอยากรู้เหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณครับเชิญเลยเดินต่อนะครับไปรับของข้างล่างต่อครับ
ดูซิได้คนละเท่าไหร่อ่ะลองแกะดูซิ
เดี๋ยวตัวอีกสิบ
แบงค์
อีกสิบคนครับ
แบงค์สีอะไรลูก อุ้ยแบงค์สีม่วง
พร้อมแล้วเชิญ
ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห ดีใจด้วย โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
เออไปรับของข้างล่างต่อนะครับ ชุดต่อไปเตรียมตัว อีกสิบคนครับเชิญ มอบเลยครับแล้วก็หันหน้านะครับถ่ายรูปนะครับหันหน้าถ่ายรูปนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รู้สึกจะสูงกว่า ผู้ใหญ่ใจดีนะ
โอ้โหนี่ครับ
ชุดต่อไปสูงกว่าอีกอ้าวขอบคุณครับไป
นมเมจิอัดเม็ด
รับของข้างล่างต่อนะครับชุดต่อมา
นี่มากันเยอะเลยครับ อร่อยไหมครับนมชนิดนี้ อร่อยครับ อร่อยใช่ไหมแสดงว่าแอบชิมก่อนเด็กเลย กินนมบำรุงนม อ๋อ อาจารย์ได้ได้ชิมยังครับอาจารย์
ยังขาดนมอยู่ฮะ
อ๋อ โอเค ได้เลยครับนี่ครับ
มูลค่าห้าร้อยบาทเราแจกฟรี
อ่า
มอบเลยครับแล้วก็
จากเมจิฮะต้องขอบคุณเมจิครับวันนี้ครับ
ถ่ายรูปครับแล้วก็หันหน้าครับ
อ่านี่ครับนี่ครับ คุณจอยครับคุณจอยครับขอขอสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
อ่าสารอาหารพืชที่นำมาครั้งนี้คืออะไรครับ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำค่ะ
ขอบคุณครับ
ปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำ
จากพรชัยเกษตรชีวภาพค่ะ
อ้าวขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีชุดนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
พรชัยเกษตรชีวภาพจังหวัด
ค่ะ
เอารอบ
ระยอง
จังหวัดอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ต่อไป
อำเภอ
ค่ะ
เชิญผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบหนึ่งครับ
แกลงจังหวัดระยองถ้าสมมุติ
วันนี้มา
ก็ขอ
สนใจ
ครบห้า
เชิญนายกสมาคมอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าถ้าสนใจติดต่อยังไงครับ
นายกสมาคมครับเชิญนายกสมาคม
ติดต่อที่เบอร์เบอร์ดิฉันก็ได้ค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ก่อนขึ้นบนข้างบน
ศูนย์หกสี่แปดสองเก้าแปดสองสี่หนึ่งค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ให้ใคร
คุณจอย
ค่ะเราจะ
ก็ได้
โอเค
แนะนำวิธีการใช้ให้
ไปเปลี่ยนอาจารย์วิโรจน์ไปเปลี่ยนอาจารย์น้อย
ได้เลยขอบคุณนะครับนี่เห็นไหมครับ
นะครับ เชิญอาจารย์วิโรจน์บนเวทีครับทีนี้ให้ให้ให้เขาไปเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนเลยครับอาจารย์น้อยบนเวทีแล้วก็คุณสมบัติครับไปหน่อยนิดนึงคุณสมบัติ
สุดยอดครับสุดยอด
คุณสมบัติอาณาจักรกล้วยขึ้นบนเวทีครับมาก่อนนะครับคุณบนเวทีก่อนแล้วก็คุณวาคุณวา คุณวาอยู่ไหน อันนี้น่าจะมัธยมนะ รับของแล้วต่อแถวลงไป ข้างล่างเตรียมตัวอีกสิบ อีกสิบท่านนะครับ เชิญอีกสิบคนมา นี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีมาลงทุนทางบ้านเราด้วยนะครับกับ นะครับเครือข่ายของ อบต นำโดยอาจารย์วิโรจน์ อาจารย์น้อย แล้วก็ เจ้าของอาณาจักรด้วยอ่ามองกล้องครับเดี๋ยวครับ ฝั่งนู้นหันหน้ากันครับหันหน้ากันนะถ่ายรูปกันนะครับ สิบท่านมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมอบไปไม่ถ่ายทีเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมามอบเลยมอบเลยมอบเลยแล้วไม่หันมันมันจะได้ไม่หลายรอบโอเค อ่าหันหน้ามาครับถ่ายรูปโอเค
ค่ะ ในนามตัวแทนของโรงเรียนนะคะ บ้านปากนาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแทนเด็กๆและคุณครูทุกท่านที่ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยได้ นำอาหารมาเลี้ยง แล้วก็นำทุนการศึกษามามอบให้ทั้งโรงเรียนเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่ที่รู้สึกคุณครูรู้สึกปลื้มใจและดีใจมากนะคะ แทนเด็กๆทุกคน แล้วแถมยังมอบกุ้ง นะคะ กุ้งสดเป็นอาหารกลางวันให้มากมายเลยค่ะ ก็ขอให้ ทุกท่านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้ กิจการรุ่งเรืองนะคะ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณครับพอนะครับก็คือพอแล้วจะเรียกอีก
สาธุเลยครับอันเนี้ย
มีมีโอกาส
เราจะถ่ายเรียกโลโก้
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะเสมอนะคะ
ก็จะอยู่ จะโต
ได้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับคุณครู
ขอบคุณมาก
ในระหว่างนี้ขออนุญาตท่านผอ
ครับ สวัสดีครับผม
ไปอยู่ข้างหน้าครับเตรียมคุณครูอยู่ข้างหน้ามาถ่ายรูป
เอาละครับมาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันก่อนครับ
เอาหนึ่ง สองสาม ผู้ปกครองยกมือด้วยผู้ปกครองยกมือด้วยเออเอาไหม เดี๋ยวนับไปนะนับไปผู้ปกครองยืนขึ้นก็ได้นะครับจะได้เห็นภาพสวยหนึ่ง สอง สาม โอ้โหมานี่สวยมากสวยมากจริงๆ
โอ้โหสวยครับสวยครับ
สุดยอดสุดยอดอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลว่า
คุณค่าพี่พี่ทุกคน
โอเคเดี๋ยวนะน้องๆนะครับต่อไปนับสามให้ให้พูดคำว่าขอบคุณครับพี่พี่ทุกคนอย่างนี้นะนับกันนะแล้วก็ทุกคนเฮ้หมดเลยคุณแม่ด้วยผู้ปกครองด้วยมา ครับจะถ่ายวิดีโอนะครับไปลงไปลงออกทีวีนะ หนึ่ง สอง สาม